ลุคใหม่น้องอินเตอร์หลังโตเป็นสาวสวยขึ้นมากค่ะ ต้องบอกว่าความสวยของหนูน้อยคนนี้ไม่ธรรมดาเลยจริงๆนะคะ คงจะได้เห็นพัฒนาการของหนูน้อยมาตั้งแต่เริ่มแรกกันแล้วแหละค่ะด้วยผลงานที่ไม่ธรรมดาของน้องอินเตอร์ หลายคนเองก็แห่ชื่นชมเลยค่ะว่าสำหรับสาวน้อยของเรา ไม่ว่าจะเรื่องของการเรียนเองก็ปังสุดๆ ได้เกรด 4 ในทุกวิชาเลยนะคะ มีความสามารถรอบด้าน แถมในเรื่องของการเป็นนักแสดงหนูน้อยของเราก็ทำดีไม่มีติเลยละค่ะ ในเรื่องของค่าตัวเองนั้นนะคะ ก็ต้องบอกว่าราคาตอนนี้เนี่ยพุ่งแรงแซงดารารุ่นพี่บางคนไปแล้ว ล่าสุดน้องอินเตอร์ก็จัดสวยในการที่ออกงานอีกครั้งหนึ่งค่ะไม่ว่าจะเป็นสวมชุดราตรีสายเดี่ยว แต่งหน้าทำผมให้ดูเป็นสาวมากขึ้น งานนี้พี่เต๋าเองเนี่ยต้องออกมาถ่ายคลิปรีวิวความสวยของสาวน้อยกันเลยค่ะ ต้องบอกว่างานนี้น้องอินเตอร์ของเราจัดเต็มทั้งหน้าและผม ชาวเน็ตเองแห่เข้าไปแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมายว่าสาวน้อยของเราถึงแม้ว่าตอนนี้เจ้าตัวจะเพิ่งอายุแค่ 10 ขวบเท่านั้น แต่ฉายแววความออร่ามากขึ้นกันอย่างได้ชัด ซึ่งในอนาคตข้างหน้าหลายคนก็คงจะบอกว่าสาวน้อยคนนี้ของเราเนี่ยคงจะได้อยู่ในระดับแถวหน้าของวงการอย่างแน่นอนแล้วค่ะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ทางทีมงานได้นำมาฝากกันในวันนี้ ครั้งหน้าจะเป็นเรื่องอะไรสามารถติดตามกันได้ค่ะ